คือผมอะทำอะไรที่เป็นคนจริงจังและตั้งใจนะถ้าตามใจผมอะภารกิจวางไม้สวน3เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง คือก็อยากให้มีสาระด้วย เพราะว่าวางระบบน้ำน่ะต้องคำนวณว่าคือใช้พื้นที่ให้ประโยชน์สูงสุด ใช้ เงินลงทุนให้น้อยที่สุด คุ้มค่าที่สุด เพื่อเป็นสาระแนวทางให้พี่น้องที่เข้ามาดู มันประยุกต์ใช้ได้สำหรับเกษตรผสมผสานทุกชนิดทุกรูปแบบ ของสวนมาเป็นคนสวนพี่น้อง โอ้ยปีหนึ่งจะเจอนางสักครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเลยเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เป็นประจำเช่นเคยนะครับ กับเขียวสวน Korat Bonsai Farm KBF วันนี้เปิดสวน3ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวน3เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ จากคลิปที่แล้วนะ ขนมะขามมาเรียงทำไปทะเลาะไปก็ลูกไป <laughs> เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง แต่ยังเรียงไม่เต็มพื้นที่ พอดีฝนตกแรงมากด้วย เดี๋ยวจะพาดู แล้วพอทำความสะอาดสวนให้แล้ว ก็วันนั้นแหละครับ คลิปนั้นแหละ นี่ฟันป่า เดี๋ยวจะทำการเลี้ยงต่อแล้วก็จะขนหลินซานใบกลางมาในโซนส่วนนี้ ตามเป้าหมายผมว่าจะเอามาไว้สัก3ชนิด มีเชอรี่แคระ ซึ่งจะเอาไว้ทำขนาดหลินซานใบกลาง เอาไว้ทำขนาดแล้วก็มะขาม หลินซานใบใหญ่3ชนิดวาง แต่ดูจากการเลี้ยงแล้ว น่าจะได้ไม่เยอะ <laughs> น่าจะได้ไม่ครบ ทุกต้นที่ต้องการ เพราะว่า เลี้ยงห่างสมควร แต่เดี๋ยวผมก็จะใช้วิธี สลับฟันปลา คือ ยังไงไม่ใช่สลับฟันปลา คือการวางเว้นระยะแล้วเราก็จะเอาไม้ อย่างมะขามเนี่ย ผมต้องการทำไม้ขนาดใหญ่ ผมวางห่างประมาณ1ช่วงแขน 1ช่วงแขนคูณ1ช่วงแขนประมาณนี้นะครับ เหมือนในที่เวลาปลูกต้นยูคานะพี่น้อง ปลูกยูคาปลูกสนนะเนาะ เขาจะวางแผนระยะยาวไว้ว่า ตัด3รุ่น เขาปลูกเมตรคูณเมตรเมตรคูณเมตร พอครบ1ปี เขาจะมาตัดออกต้นเว้นต้นต้นเว้นต้น มันก็จะเหลือเป็น2เมตรคูณ2เมตร นั่นแหละใช้วิธีเดียวกันหลักการเดียวกันพี่น้อง เพราะว่าเราจะได้ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่ผมจะวาง ในแนวยาวไว้อย่างนี้ อย่างที่ผมบอกว่าพื้นที่ของผมแปลงเนี่ยส่วน3มันเป็นแปลงยาวแบบตะวันตกมันตะวันออก มันวางขวางตะวัน ตามทฤษฎีการวางไม้ที่ถูกลักไม่ได้ <laughs> คือจริงๆมันต้องเรียงแนวนี้ แต่ถ้าอย่างนั้นผมลากสายยางยาก เดี๋ยวผมพาไปดู วางเรียงแบบคร่าวๆมะขาม ซึ่งจะเป็นไม้ที่ผมต้องการทำขนาด คือผมอยากได้สักกระป๋องกาแฟไม่อย่างน้อยอ่ะ กระป๋องกาแฟ ก็ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งมาไว้ส่วนนี้ ส่วนหนึ่งก็ไว้สวนหลังบ้านผม ส่วนบ้านผม ส่วนหนึ่งไว้สำหรับโชว์ลูกค้าหรือโชว์แขกผู้มาเยือน พวกเนี้ยก็จะ เอามาทำขนาด นี่เอียงเนี่ยฝนตกเมื่อคืนเมื่อวานแรงมากเลย น้ำท่วมใต้ถุนบ้านเลย นี่วันนี้เดี๋ยวจะมาทำการเลี้ยงมะขามนี่ให้มัน เต็มก่อนได้คะเนถูกว่า พวกหลินซานอะไรจะวางได้ประมาณไหน นี่เป็นพื้นที่ที่เล่าไก่เพื่อนพ่อได้ขยับเข้าไปแล้วมันเต็มนี่ เต็มล็อกนี่ แล้วก็มาวางระบบน้ำ เดี๋ยวมาดูกันว่า ชาวสวนบอนไซ <laughs> ผู้พ่อเลี้ยงบอนไซมาวางระบบน้ำครั้งที่2จะเป็นยังไง อย่างที่บอกครับไม่มีใครเก่งทุกเรื่องนะพี่น้อง มันก็มีรู้บางอย่างไม่รู้บางอย่างแหละ มะขามที่ยังกองไม่เซ็ตเอามากองไว้ที่ยังวางไม่เซ็ตเพราะว่าตอนนั้น คลิปที่แล้วพ่อยัง ฟันป่าไม่เซ็ต แกไม่คิดว่าไม้ผมจะเยอะไงเพราะว่าปกติก็จะเดินไปแค่เดินดู แกไม่ได้ไปดูว่ามันมากมันน้อยขนาดไหน อันนี้ก็ปอทะเลไต้หวันแต่เป็นใบธรรมดา เดี๋ยวผมจะวางระบบน้ำ ต่อท่อมานี่ นู่น มา อุปกรณ์เตรียมพร้อมมาแล้ว อุปกรณ์วางระบบน้ำมาเรียบร้อยสายยางท่อ PVC ตัวนู่น แต่ยังขาดเรื่องของ แท่งน้ำก็ปั๊มวันนี้ยุงลายจะไข่ดีนี่ นี่ผมจะเลี้ยงไปยังไง ก็เลยต่อน้ำเดี๋ยววางระบบน้ำเป็นวาล์วเป็นล็อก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 ไป เดี๋ยวให้ลูกมาเลี้ยง จะได้สภาพไหนยังไงติดตามกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ชีวิตชาวสวนบอนไซสวน3มากันแล้วครับคนงาน ในเวลาโรงงาน เดี๋ยวเอามะขามที่ไปกองอยู่ตรงนู้นมาเลี้ยงต่อแถวนี้ให้มันเต็ม ให้มันได้ล็อกไปเนี่ยให้มันได้ลวงยาวนี่ มันได้ถึงแค่ตรงนี้แหละนี่ถึงแค่ตรงนี้ ที่กองไม้ปูนี่ เดี๋ยวพ่อบอกอีกทีนึงประมาณนั้นแหละขยับเข้าไปอีกก็ได้ แต่เหลือช่องนี้ไปเป็นทางเดินก่อนจะได้ขนได้พวก หลินซานพวกเชอรี่มาได้ เอามาเลี้ยงนี่ไปขนในหมู่กองนู่นมานู่น ให้มันเป็นล็อกอะ ล็อกนี้โซนนี้แช่เป็นมะขาม นี่ล็อกนี้โซนนี้เป็นมะขามทั้งหมด คราวนี้ล็อกนี้ แถวนี้ประมาณนี้แช่เป็นหลินซาน นี่ คราวนี้พวกที่เหลือโซนนี้ แช่เป็นไอ้ พวก เชอรี่ ว่าเดี๋ยวดูทิศทางแดด มะขามมันจะได้โดนแดดเต็มๆจะได้โตเร็วๆนี่ล็อกนี้จะเป็นเชอรี่เดี๋ยวจะเอาหลินซานมาก่อนเลี้ยงมะขามให้มันได้ร่องยาวก่อนแล้วมันเหลือพื้นที่เท่าไหร่มาคำนวณอีกทีนึง แล้วพอจะวางระบบน้ำระวางท่อน้ำให้มันถูกว่าขนาดไหน เอาจากกองมูเนี่ยไปก่อนไปเลี้ยงก่อน ไปเลี้ยงต่อแถวตรงนั้น ต่อล็อกนึง มันจะได้เป็นโซนใครโซนมันเอาวางตรงนี้ก่อนลูกอันนั้นมันห่างเกินไป เดี๋ยวผมไปช่วยทำงานกันเลยพี่น้องเด้อ ต้องคุมตลอด การจัดวางเลี้ยงแบบคร่าวๆได้เลยพี่น้องถ้าจะให้สวยต้องดึงเชือก ที่จริงอยากดึงเชือกอยู่ดอกแต่มันดึงได้มันก็ไม่ตรง เพราะว่ามันจะติด ต้นไม้ที่ว่าเป็นแม่พันธุ์เก่าๆพวกต้นไทรไทเกอร์ไทรเกาหลีพวกเอม ก็จะได้ประมาณเนี้ยล็อกนี้มะขามได้9แถวแต่จะได้กี่ต้นยังไม่ได้นับ นี่ล็อกนี้ก็จะได้เป็นหลินซาน ล็อกนี้ อาจจะได้แค่ หลินซานนี่น่าจะได้ประมาณ สัก200ไม่เกิน300กระถางสำหรับล็อกนี่ คือเชอรี่คงไม่ได้เอามาแล้ว ดูจากพื้นที่แล้วคงได้แค่2อย่าง นี่เดี๋ยวเอาหลินซานมา เรานี้เดี๋ยวผมจะต่อท่อน้ำเดี๋ยวไปขนไม้กันครับพี่น้อง ขนหลินซานกัน ครับพี่น้องเนี่ยทำการขนย้ายหลินซาน ใบกลางก่อนใบใหญ่ก่อนเพราะว่ามันขวางทาง ก็จะเอาหลินซานใบใหญ่ไปก่อนทั้งหมดนี่ประมาณ100ต้นเดี๋ยวค่อยไปเลื่อนลวดอยู่ส่วนนู่น เราก็เอาหลินซานใบกลางพวกเนี้ย ไปประมาณสัก200คิดว่าน่าจะอาร์ตได้อยู่นะอาร์ตพื้นแต่ว่าจะวางห่างอย่างนี้แหละ คือพื้นที่ตรงนี้จะได้วางห่างได้อีกมันจะได้ ไม้มันจะได้รับแสงแล้วแตกพุ่มได้เร็ว จะได้เป็นแม่พันธุ์ในลำดับต่อไปแล้วก็มีพื้นที่สำหรับ วางไม้ที่พร้อมขายในสวนหนึ่งนี่คือสวนหนึ่งนะครับสวนที่อยู่หลังบ้านผม ที่จะขนไป เห็นต้นคลิปนั่นคือสวน3อยู่บ้านแม่ผม คราวนี้สวน2อ่ะอยู่สวนสาง <laughs> วิถีชีวิตชาวสวนบอนไซพี่น้องฝากติดตามด้วยครับ สายชอบขุดไม้ชอบการผจญภัยก็ช่วงนี้ก็ ขออนุญาตแป๊บนึงเด้อ อย่างที่บอกว่าให้ลูก ช่วยก่อนเดี๋ยวเขาจะ เปิดเทอมแล้วผมลุยคนเดียวไม่ไหวแน่ๆแค่แต่งไม้วันหนึ่งวันหนึ่งก็ สมควรแล้วปวดหลังคือช่วงเช้าอย่างเงี้ยจะมาขนวันละอย่างสองอย่างคราวนี้ที่มาถ่ายตลอดคืออยากให้ท่านที่สนใจ อยากทำสวนบอนไซเกษตรผสมผสานอะไรก็แล้วแต่นะ ได้ มีสาระมั่ง <laughs> พูดแบบหล่อๆคืออยากให้มันมีสาระมั่ง แต่ว่าท่านก็ต้องไปจับจุดเอาเองนะว่าสาระของผมอยู่ตรงไหนเพราะว่าผมพวกบอนไซสายขี้คุย <laughs> เดี๋ยวผมไปขนไม้ก่อนพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอาไปแค่วันละรถก่อน นี่ แค่นี้ก็หอบไปแล้ว จะไม่ได้นับว่ากี่ต้น นี่เดี๋ยวไปทำการเอาไปลง หลินซานใบใหญ่กับใบกลาง ท่านคงสงสัยเนาะ ใส่ไปอย่างนี้กิ่งจะไม่หักนี่ผู้ช่วยเขียวรองเขียว หักครับหักแน่นอน <laughs> แต่อันนี้เอาไปปลูกลงดินทำแม่พันธุ์ก็เดี๋ยวให้รอมันแตกใหม่เพราะถ้าไม่ขนอย่างนี้นะทยอยเป็นรถเข็นรถอะไรไปนะคงใช้เวลาเป็นเดือนยอมให้กิ่งมันหักมั่งเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ไปเดี๋ยวเรา เอาอะไรแมงเข้าตา <laughs> เดี๋ยวเราไปสวนนู้นกันครับ ไม่รู้จะได้ต่อน้ำไหมเด้อวันนี้ระบบน้ำเพราะว่าเฟือกขึ้นมาเลยนะ แค่ขนไม้ก็คงนานไปพี่น้อง โอ้โหหลานก็ขยัน
มานี่
นี่
ยกไปนู่น ตามมานี่
เอามานี่ลูกเอาไปหลังบ้านปู่หลังบ้านย่านี่เร็ว ขนมาเลย ระวังข้างบนมันโต๊ะหัก เอาเลี้ยงตามล็อกที่พ่อวาง วางเป็น5ก่อนเบสดูดีๆลูก ดูตามแนวมะขามเป็นแนว เห็นโซนมะขามไหมมะขามเป็นเกณฑ์
นี่
นี่วาง
ดูนี่
ดูให้มันเวลาลากสายยางรดน้ำเวลาถากหญ้าทำความสะอาดมันจะได้เดินง่ายลูก
ขึ้นหน่อยนึง
เอา5แถวแล้วไปขนมาที่นี่เดี๋ยวพ่อจะต่อน้ำเด้อ
เอาตัวนี้กันเลยมาวางตัวนี้เลยนี่จะได้ง่าย
เดี๋ยวพ่อจะวางระบบน้ำ
ยกอ่ะ
โอ้ยคุมงานสั่งงานเข้าใจกัน ลำบากนะพี่น้อง
เมื่อวางตัวนี้มันก็จะมองยากไง
เกี่ยงเอาละเอาละ หัวหน้าคนงาน
มันจะง่ายกว่าไหม ไปมองระยะไกล
หัวหน้าคนงาน ไปทำเดี๋ยวพ่อจะต่อน้ำ ตอนแรกว่าจะวางระบบน้ำก่อนเดี๋ยวพี่น้อง <laughs> วันนี้ดูแล้วดูสถานการณ์แล้วนะ คงวางไม่ได้หนึ่งกลัวฝนตกต้องรีบเอาไม้ลงรถ สองยังไม่รู้ตำแหน่งที่แน่นอนของแถวไม้ว่าจะอยู่ได้ร่องไหนโซนไหน ใจจริงนะอย่างที่บอกอยากดึงเชือกให้มันเป็นแถวเลยเป็นระเบียบคือผมอะทำอะไรที่เป็นคนจริงจังและตั้งใจนะถ้าตามใจผมอะ ผมจะยิงเชือกดึงเลย ให้มันเป็นระเบียบเป็นแถวคือมันสะดวกเราเวลาเราทำความสะอาดใส่ปุ๋ยหรือว่าถอนหญ้าถากหญ้าอะไรเงี้ยมันก็เดินคล่องแล้วเวลามีลูกค้ามีแขกมีเพื่อนมาดูไม้อะเขาก็สะดวกมันไม่กี่ทางเกะกะโอ้ย หมด <laughs> คันไฟชอบอยู่พี่น้องเอา หมดคันไฟไม่ชอบอยู่ คราวนี้ ถ้าผมมาวางอย่างนี้ปุ๊บ ถ้าต่อน้ำล้ออ่ะ เกิดวางท่อพีชเนาะเพราะว่าผมจะวางเป็น 3-4 วาล์วคือจะไม่ให้พ่อแม่ลำบาก คือยังไง ให้พ่อแม่ลำบากในการรดน้ำ น้อยที่สุดถ้าตามใจแม่นะแกจะให้ใส่ยางเส้นเดียวเดี๋ยวแกลากรถ แต่ในความคิดผมอะ ถ้าแกลากก็ไปก็มาก็ไปก็มาอย่างเงี้ย แน่นอนเหนื่อยเพราะว่าสายยางมันยาว สอง ต้นไม้ร่มเพราะมันจะต้องพันต้องมาตีลักยึดกันสายยาง ความคิดผมในระบบที่ผมเคยทำนะ ผมจะทำวาล์ว สำหรับ 4ล็อก4วาล์วหรือ5วาล์วแล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะคำนวณดูใหม่ เพราะว่ามันผิดจากแผนความคิดผม เพราะว่าเนี่ยหลายอย่างอย่างต้นไม้ใหญ่มันยังเอาออกไม่ได้อย่างที่เห็นนะครับ วันนี้ผมก็จะวางไว้คือเส้นใคร สายยางเส้นหนึ่ง ได้1ล็อก รถฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวาแล้วก็สลับอีก1ล็อก ไว้รถฝั่งซ้ายฝั่งขวา คิดตามนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นสาระนะสำหรับคนที่อยากทำ เกษตรมันจะได้ อาจจะดูต้นทุนสูงหน่อยแต่มันจะลดเวลา ระยะยาวของเรา แทนที่เราจะมาลากสายยางให้เสียเวลาเราเปิดวาล์วนี่ลากรถเซตปั๊บเราปิดวาล์ว เปิดวาล์วนี่ลากรถเซตปั๊บปิดวาล์วเปิดวาล์วนี่ แต่ถามว่าทำไมไม่วางระบบ แบบสปริงเกอร์ ผมเคยทดลองแล้ว ไม้น้ำมันไม่เข้ากระถางพี่น้อง หญ้ามันจะงาม <laughs> เพราะว่าพอไม้มันเนี่ยอย่างมะขามอย่างอะไรที่เห็นเนี่ย สปริงเกอร์เนี่ย ขนาดผมใช้1แรงมานะใช้หัวสปริงเกอร์4ตัวเนี่ย ดันน้ำอย่างที่เป็นแบบปั๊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 บมันไม่เปียกในกระถางต้นไม้มันจะเปียก ตะไบเปียกตะไบแล้วก็หญ้าจะขึ้นเร็วมากเลย สู่เราลดในกระถางเป็นกระถางเป็นกระถางไป มันจะสะดวกกว่างั้นอ่ะผมถึงต่อวาล์วเอาต่อน้ำ วางระบบน้ำเอาอย่างเงี้ยจะดีที่สุด แล้วก็เว้นระยะนี่เป็นแนวคิดเกษตรผสมผสานของผม ปลูกใช้พื้นที่ ใช้ต้นทุนให้น้อยที่สุด ให้คุ้มค่าที่สุดใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุด ใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุดในทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีนี่คือแนวความคิดของผมในการทำเกษตรในการทำสวนบอนไซ โอ้เกิดสิ่งมหัศจรรย์แล้วพี่น้อง ครับ คุณนายเจ้าของสวนมาเป็นคนสวนพี่น้อง โอ้ยปีหนึ่งจะเจอนางสักครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเลยเนี่ย โอ้ยบุญตาพี่น้องเลยแกเอ้ย คุณนายแม่ก็ไม่ยุดไม่หย่อนเลย คุณนายเจ้าของสวนนะครับเนี่ย โอ้ยตายแล้วบอสใหญ่มาเป็นคนงานสวนย้ายต้นไม้ตายแล้ว
คันแน่ๆเลย
โอ้ยตายแล้วเมียฉัน ดำเด้อนางเด้อ เดี๋ยวจะไม่คุ้มค่าครีมต้องใส่ต้อง มาแบบ ทำงานแล้วเนี่ยขอซื้อครีมที่แท้ๆเลยเนี่ย <laughs> เซลมากเมียด่าเครียดเดินหนียิกไม่ยอมทำงานยิกเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
<laughs> คนงานเริ่มเยอะแล้ว เหงื่อหัวล้านโชคไหมพี่น้อง คุณนายเจ้าของสวนมาคุมมาช่วย ไม่เชิงคุมหรอกเนี่ย คุณนายมาโอ้ยอืด <laughs> คุณนายมาคุณนายเจ้าของสวนมา โอ้ย นี่ แต่ก็วางยังไม่เสร็จเลยพี่น้องเด้อ ต้องมีต่อภาค3 ภารกิจวางไม้สวน3เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เพิ่มขึ้นเยอะแล้วพี่น้อง ได้ประมาณ 80% ละ เหลือเรื่องของการ ทำแถวให้มันเป็นระเบียบกว่านี้ อันนี้มาวางคร่าวๆเพื่อหาจำนวนปริมาณไม้ที่จะวาง นี่มีได้แค่สามชนิด3อย่างได้มะขามหลินซานใบกลางแล้วก็หลินซานใบใหญ่ เชอรี่หมดซีละเต็มละเต็มพื้นที่ละนี่ก็น่าจะประมาณ 500-600 กระถาง นี่สำหรับพื้นที่ประมาณไม่ถึง1งาน แต่ยังเลี้ยงไม่เสร็จหรอกพี่น้อง นี่ ก็ คลิปนี้ก็ ยังไม่เสร็จ 100% ตามที่คาดหวังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า คาดคะเนพลาดผมว่าหลินซานน่าจะใช้ประมาณนี้แต่ยังเหลือพื้นที่วางได้อีกประมาณ 50-60 กระถาง นี่ที่จะวางตามแนวมาอย่างนี้ จะเอาหลินซานใบกลางมาวางนี่ได้อีกประมาณ 50-60 กระถาง ส่วนเรื่องไอ้การวางระบบน้ำ เดี๋ยวมาดูกันเป็นคลิปที่3แล้วกันพี่น้องเอาแบบ ยังไงล่ะโม้กันน้ำฟุ้งฝอยเลย โม้กันยาวๆ คุยคือก็อยากให้มีสาระด้วย เพราะว่าวางระบบน้ำน่ะต้องคำนวณว่า ได้ร่องต้นไม้น่ะได้แถวได้กี่แถวกี่ร่องร่องหนึ่งน่ะใช้สายยางเราจะลดได้ประมาณ กี่แถว นึกภาพออกนะครับเนาะอย่างเราวางสายยางท่อตรงนู้นก๊อกวาล์วตรงนู้น1ตัว เราจะลดซ้ายลดขวาก็ได้ประมาณฝั่งละ3กระถาง2ฝั่งก็6กระถาง ผมคำนวณว่าโซนนี้นะส่วนนี้จะใช้วาล์วน้ำประมาณ3ตัว ในการปิดเปิดลากสายยางใช้สายยาง3เส้น ซึ่งผมก็ซื้อมาแล้วตามต้นคลิปที่เห็น ตอนนี้การจะวางระบบเดี๋ยว มาดูกันในคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ ว่าตอนนี้จากฟ้าครึมๆมืดๆฝนจะตกตอนนี้เป็นแดดร้อนเปี้ยเลยโอ้ย โชค ตอนนี้คนงานก็หนีหมดแล้ว เขาทิ้งผมอยู่คนเดียวแล้ว เดี๋ยวการวางระบบน้ำ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูกันในคลิปต่อไปพี่น้องว่า หลังการวางไม้เต็มสวนแล้ววางระบบน้ำแล้วคือทำสวยงามออกมามันจะได้ตามใจที่ผมคิดไหม แล้วก็จะเป็นตามที่ผมบอกไหมคือให้ประโยชน์สูงสุด ใช้ เงินลงทุนให้น้อยที่สุดคุ้มค่าที่สุด ใช้พื้นที่ทุก ตารางวาดีกว่าไป เนาะตารางนิ้วมันก็เกินเหตุ <laughs> เอาอย่างนั้นเลยว่ามันจะเอาอะไรมาปลูกยังไงได้มั่งเพื่อเป็นสาระแนวทางให้พี่น้องที่เข้ามาดู มันประยุกต์ใช้ได้นะพี่น้องนะไม่ใช่ว่าปลูกบอนไซได้อย่างเดียวในการปลูกไม้นะระบบการวางไม้การ เลี้ยงแถวไม้รับแสงแดดการวางระบบน้ำต่างๆนานาเนี่ย มันประยุกต์ใช้ได้สำหรับเกษตรผสมผสานทุกชนิดทุกรูปแบบ อยู่ที่ว่าทุนของท่านพื้นที่ของท่าน แล้วก็ ความสามารถของท่าน เราก็มีอะไรอีกอะยังนึกไม่ออก ยาวแล้วพี่น้องเลยไปแล้วร้อนนะแท้ <laughs> คลิปนี้ก็เอาทำนี้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้ามาโม้ต่อ ไปแล้วครับสวัสดีครับไปง่ายๆเลยนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม นี่ คลิปหน้าก็คือวันพรุ่งนี้แหละต่อน้ำ อยากให้เห็นจะได้ รู้จากวิถีชีวิตชาวสวนแบบ ครบวงจร